สนับสนุนโดย GIGABYTE Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแบบแปลกๆนิดนึงมาโทนดำแดงแน่นอนครับวันนี้เรามากับเซตของทาง AMD ครับอยู่หลังนี้เลยเราเซตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับสิ่งที่เราได้มามีอยู่สามส่วนหลักๆนะครับในการประกอบตัว CPU ครับเราได้มาครับเป็นในรุ่นของ FX แปดสามเจ็ดศูนย์ นะครับต่อมาครับตัว MAINBOARD นะครับ เก้าเก้าศูนย์ FXA UD3 นะครับตัวนี้ของทาง Gigabyte แล้วก็การ์ดจอครับ r9 สองเก้าศูนย์ นะฮะซึ่งวันนี้เราจะเอามาทำการทดสอบ Benchmark นะครับแล้วก็ทดสอบการใช้งานซึ่งทดสอบการใช้งานเนี่ยผมได้ทดสอบมาแล้วล่ะเพราะว่านั่งเล่นกับชุดนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็จะมาทดสอบเกมหนึ่งเกมซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกว่าเปิดตัวได้ระทึกมากนะครับเพราะว่าคนติดตามมันเยอะมากกับเกม จี ที เอ ห้า นะฮะเรามาดูกันว่าทดสอบแล้วเซตนี้จะได้ผลคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เกม จี ที เอ ห้า จะเล่นได้ระดับไหนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปดูเซตเนี้ยเรามาดูรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องเขากันนิดหน่อยนะฮะก่อนที่จะไปเจอเซตกันมาตัวแรกนะ AMD FX ในรุ่นของ แปดสามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ครับ Base Core เขา สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ Max Overclock ก็คือมันจะบูตขึ้นไป สี่จุดสาม ได้นั่นเองแปด core ก็ประมาณนี้ตัวกล่องครับเบาหวิวเลยเพราะว่าไส้ในดึงออกมาแล้วนะฮะกล่องทาง เอ็ม เอส ไอ เองนะครับมาเป็นเอกลักษณ์เลยในรูปมังกรของเขานะฮะก็ Fnatic นี่ เอ็ม เอส ไอ สนับสนุนอยู่ทีมเกม Twin Force ก็เป็นชื่อซิงค์ของเขาในรุ่นนี้นะครับเรามาดูสเปคเขานิดนึงกันนะฮะสเปคครับ จี พี ยู เป็น AMD Radeon r9 สองเก้าศูนย์ RAM สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ ห้า สำคัญนะเรื่อง RAM เนี่ยบอกเลยนะฮะ Memory Bus ห้าร้อยสิบสอง บิตนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อมี DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ Dual ดี วี ไอ ส่วนราคาตัวนี้มันอยู่ราวๆ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วแต่ร้านขายนะก็ไม่ทิ้งประมาณนี้ราคาประมาณนี้แหละต่อมาตัวนี้เป็นบอร์ดของทาง Gigabyte ในรุ่น เก้าเก้าศูนย์ FXA UD3 บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับเป็นบอร์ดเพื่อใช้งานอย่างเดียวก็ราคาตัวนี้มันอยู่ราวๆประมาณ สี่พัน เนาะก็ถ้ารวมกับการ์ดรวมกับ CPU ก็ไม่น่าเกิน สามหมื่น นะครับก็ถ้าถ้าสมมตินะใครอยากเปลี่ยนเครื่องโดยที่ใช้ system เดิมหลักๆนะพวกฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี อะไรอย่างเงี้ย power เดิมเปลี่ยนแค่บอร์ด CPU การ์ดจอ มันก็เกือบเปลี่ยนทั้งเครื่องแล้วนะ โอเค นี่ก็คือส่วนของหน้าตากล่องเขาทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เรามาดูการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยเคส ต้องบอกว่าเคสนี้เป็น Indie Case นะฮะ ของทาง Indie Laser นะฮะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ซี พี ยู Cooler ครับ เป็น Deep Cool ในรุ่นกัปตัน สามหกศูนย์ นะครับ หม้อน้ำสามตอนนะฮะ ซี พี ยู บอกไปแล้ว การ์ดจอบอกไปแล้ว บอร์ดบอกไปแล้ว ตัวนี้ฮะ จอแสดงผล Acer ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะจอตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดายังไง มันมี AMD FreeSync ครับ AMD FreeSync คืออะไร AMD FreeSync ครับ มันคือการลดการฉีกขาดของภาพ อันนี้เอาภาษาบ้านๆเลยนะ เวลาเราเล่นเกมเนี้ย อย่างเกมพวกออฟไลน์หนักๆ หลักๆเลย Crysis อย่างนี้ Battlefield อย่างนี้ ส่วนของ จี ที เอ ที่เราทดสอบเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมาก หลักๆแล้วเนี่ย ส่วนมากจอธรรมดาบ้านๆทั่วไปเลยนะ มันจะมีจอมาปกติ สมมุติการ์ดจอเราเนี่ยแรงมากเลย มีกำลังเนี้ย สมมตินับเป็นตัวเลขนะ กำลังเลขเราเนี่ยมีสิบ เราปล่อยไปสิบ ปล่อยไปสิบ ปล่อยไปสิบ แต่จอเรารองรับได้แค่ห้าอย่างนี้ หรือว่าหกอย่างนี้ มันก็จะเหมือนแบบเป็นคอขวดนะฮะ มันจะเหมือนแบบส่งไปแล้วแบบจอไม่ตอบสนอง มันจะเกิดการภาพฉีกขาด ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะ อย่างสมมติเราหันจอไปฮะ ตัวละครเราหันไปปุ๊บ ตัวอยู่นี่ แต่ขาอยู่นี่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ฉีกมันไม่ได้ฉีกแบบค้างปุ๊บอย่างงี้นะ มันจะฉีกแบบให้เห็นเหมือนแบบตามอย่างเงี้ย ตามอย่างงี้ไปนะฮะ อารมณ์นั้นก็ต้องบอกว่าส่วนของ AMD FreeSync ก็มาช่วยลดในส่วนนั้น อย่าเรียกว่าลด เรียกว่าช่วยทำให้มันไปด้วยกันได้นะครับ ซึ่ง AMD FreeSync เนี่ยก็ออกมาหลายรุ่นนะ แต่ตัวนี้ที่เราได้มาเป็นของทาง Acer และที่สำคัญ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ เหมาะกับการเล่นเกมที่แบบไหลลื่นมากนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มันดียังไง อันนี้เราก็จะอธิบายไม่ได้นะ เพราะว่าเพื่อนๆต้องลองจับแล้วลองลากเมาส์ ต้องบอกว่าได้ลองเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครั้งแรกอะจะเกิดอาการทุกคนครับว่า เฮ้ย มันลื่นมาก อะไรอย่างงี้ฮะ โอเคฮะ ก็ขอขอบคุณทาง Acer ด้วย แล้วก็ชุด Gaming Gear ที ที Esport ครับ นี่เมาส์คีย์บอร์ด ซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบในเรื่องของ Benchmark นะครับ ของ พี ซี Mark เลยนะฮะ ทดสอบเลยทั้งเครื่อง แล้วก็เล่นเกม จี ที เอ ห้า ให้ดูกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยที่เราจะทดสอบ เราไปทดสอบในเรื่องของ Benchmark กันนะครับ ไปดูผลกราฟกันเลย ต่อมาครับดู benchmark กันไปแล้ว ผลทดสอบก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจครับ อย่างที่บอกว่าระดับกลางไปค่อนข้างสูงนะฮะ ตัวทั้งเซตเนี้ย ทีนี้ จี ที เอ ครับ จี ที เอ ห้า นะครับ ของแท้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแซวกัน เราใช้ของแท้ในการทดสอบทุกเกมนะครับ ก็กับเซตนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ หลักๆเลยเกม จี ที เอ ตัวการ์ดจอเนี่ย ที่บอกว่าแรมสี่จิกอะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าทำไมถึงต้องสี่จิกนะครับ เพราะว่าการปรับสูตรทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะกินแรมสูงมากนะครับ เกมในปัจจุบัน เอาละเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกม จี ที เอ ห้า กันนะครับ แล้วไปดูผลการทดสอบว่าเป็นยังไงกันบ้าง พึงพอใจแค่ไหน และควรเล่นยังไงไป มาถึงบททดสอบครับของตัวเกม จี ที เอ นะฮะ กับ System ตัวนี้ ตอนนี้คือตัวเกมอ่ะต้องบอกว่าเราปรับสุดได้นะ เท่าที่จะสุดทุกอย่างเลย และอีกส่วนหนึ่งคือ เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ค่า frame rate ที่ได้มันอยู่ที่ สามสิบ กว่าๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า feel การเล่นจริงๆอ่ะ สามสิบ กว่าๆอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ลื่นถึงขั้นที่แบบเล่นได้แบบ สบายๆนะ อาจจะแบบมีตะกุกตะกักบ้างนะครับ เพราะว่าตอนเท่าที่ลองเล่นอย่างเงี้ยมันมีฉากบู๊ฉากอะไรอย่างเงี้ยที่ลองเล่นก่อนหน้านี้นะ มันจะตกไป ยี่สิบ เลย นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าใครอยากได้ภาพสวยกับแลกกับ frame rate ที่แบบมันไม่ได้ลื่นหูลื่นตาแบบมากๆอ่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้ใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อย่างแรก ตอนนี้ผมขอลองทดสอบก่อน เพราะว่า ค่าการใช้งานของจอบ้านๆทั่วไปทุกคนที่เล่นเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นี่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวปรับเป็น หกสิบ เฮิรตซ์เนี่ย Memory Size มัน สี่ จิกใช่ไหม ตอนนี้กินไปแล้ว สามร้อยสามสิบเอ็ด โอเค เราปรับเป็น หกสิบ เฮิรตซ์นะ ก็ยังไม่มีผลต่างอะไรมากมาย ดูครับ ดูค่า frame rate ลดลงไป ยี่สิบเก้า สามสิบ ตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องทำภารกิจนะฮะ ถ้าเอาอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า สามสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มีคนเปรียบเทียบมานะครับ ที่บอกว่าเครื่องคอนโซล สามสิบ เฮิร์ตซ์ เออ สามสิบ frame rate เนี่ย เล่นได้แล้ว แต่จริงๆแล้วการทำงานจริงๆแล้วคอนโซลกับ พี ซี สามสิบ เอฟ พี เอส นี่มันรู้สึกว่าแตกต่างนะ นี่ฮะ มันต้องลองจับดูนะ ของอย่างนี้ เหมือนที่เคยอธิบายเรื่อง หกสิบ เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ย ต้องอธิบายจริงๆ เพราะมันค่อนข้างจะต่างนะครับ โอเค ทีนี้เราอยากให้ หกสิบ เฟรมนะครับ หรือว่าเล่นแบบลื่นๆเนี่ย สัก ห้าสิบ up อะทำยังไง นี่เลยฮะ เรามาไล่ดูเลยดีกว่าว่าค่า setting ของเกม จี ที เอ เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก Full Screen แน่นอนละเราต้องเล่น Full Screen หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณพันแปดสิบ ทางทั้งที่จอสามารถปรับเพิ่มได้อีกนะ สังเกตนะครับว่าเพิ่มไปอีก แรม สี่ จิกก็ยังไม่พอนะครับ Resolution สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็เอาเป็นมาตรฐานไป หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมนะฮะ ตัวคูณไม่ได้จำเป็นก็ปิดมันไปบ้างนะครับ เปิดไว้น้อยๆหน่อย อ่ะ VSync off เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เปิด นี่ฮะ เป็น very high หมดเลย ไอ้นี่พวก texture อย่างเงี้ย เราจะลองปรับสุดไว้นะ แต่ไปลดตัวคูณเอา ดูซิว่ามันจะมีความต่างของค่า frame rate สักแค่ไหน อันนี้ปรับไปสักสอง อ่า Ultra นี่ครับ New setting ตอนนี้ครับสังเกตว่าตัว Memory เนี่ยกินแค่ สองจุดหก เอ้ย สองหก สองร้อยหก สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เออ นี่ฮะ ค่า frame rate พุ่งกลับมาที่ หกสิบ เลย หกสิบ รู้สึกนะว่าลื่นนะครับ มันเล่น มันเล่นง่ายกว่าเมื่อกี้ครึ่งๆนะครับ ความสวยงามดูอย่าง อย่างพื้นน้ำนี่ อ่า ให้ดูก้มให้ดู ก็ยังอันนี้อยู่นะครับ อย่า อย่าหือ อย่าหือ อันนี้เรามาทำภารกิจกัน ถ้า frame rate เยอะๆเนี่ยเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี่ถือว่าลื่นมากเลยนะ เอาจริงๆนะครับ อันนี้แนะนำนะสำหรับที่เล่นมาเองเลยนะครับสำหรับใครที่การ์ดเล็กๆเนี่ยแล้วแบบรู้สึกว่า โอ้โหแมวอ้วน รู้สึกว่าเล่นแล้วมันกระตุกมากจริงๆ ลองเล่นแบบ Windows Mode ดูครับ เพราะอย่างที่บอกเราดูค่า Setting นะฮะ Windows Mode ถ้าเราตั้งแล้วเนี่ย แรมจะกินไปน้อยมาก แรมของการ์ดนะ อ่ะถ้าปรับ Windows Mode แล้วลดลดขนาดหน้าจอลงมา เนี่ย สักพันหกคูณเก้าร้อยเลยอย่างเงี้ย มาทีนี้เรากลับเข้าเรื่องของเรา เรามาลองทำภารกิจนี้กัน mission นี้ว่าเป็นไงบ้าง ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่า การเล่นอย่างนี้ Story Mode กับออนไลน์เหมือนกันนะ กราฟิกทุกอย่าง บางคนอย่างเกมเก่าๆที่เราเคย test บอก อ๋อพี่ช่วย test แบบออนไลน์ให้ดูด้วย คือมันกราฟิกเหมือนกันครับ ก็ถ้าอยากให้เปรียบเทียบจริงๆ อย่าง Battlefield อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเล่นแบบ Story เล่นแบบเนื้อเรื่องเขาก็เปิด Ultra สุดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเล่นแบบออนไลน์เขาไม่ค่อยเปิดสุดกันนะ เอาละฮะ ชักปืนกันแล้ว แล้วยิงปืนกันแล้ว เอาปืนกระเด็นมานี่ เพื่อนๆเห็น เก็บสิครับ เก็บดิ เออ ใช้ เกมนี้ต้องเล็งหัว เมาส์เร็ว เนี่ยฮะ ถือว่าเล่นได้แล้วนะ ปรับแบบสุดไป แต่ลดพวกตัวคูณ หรืออยากให้ลื่นๆมากกว่านี้ก็ปรับพวก texture ต่างๆนะครับ เอาเลย ตกลงเพื่อนเรายิงตั้งนานนี่มันยิงอะไรบ้างเนี่ย ไม่เห็นจะยิงอะไรเลย โอ้ย กดผิด โอ้โอ้โอ้ตายแน่นอน ไป เราต้องไล่ตามรถคันนั้น มันไปไหนละ เหมือนจะยิงโดน แล้วแล้วก็ยิงโดนจริงด้วย อันนี้ให้ขโมยรถนี้ไปครับ ตำรวจมาอีก ต้องหนีตำรวจอีก ยังจะเดินชิลเกิน ไป เอารถไปส่ง ภารกิจเสร็จหนีตำรวจให้ดาวรถก่อน เฮ้ย ข้างหน้ามีตำรวจ โอ้โห หลบหลบหลบ พวกตัวคูณลบรอยหยักต่างๆนะครับมันมีผลมากกับการกินพื้นที่ของแรมของการ์ดจอนะไม่ใช่แรมเครื่องนะ ก็ เกมสมัยนี้ครับฝากเลยเพราะว่าถ้าใครอยากเล่นเกมหนักๆจริงๆแล้วงบประมาณถึงเนี่ยมองแรมสี่จิกไว้ครับเพราะอย่าง จี ที เอ เนี่ยเปิดให้เห็นเลยว่า กินเกือบสี่ นะฮะ ถ้าเอาสุดมากๆจริงๆบางครั้งสี่นี้แบบปิ่มๆเลยนะ เรียบร้อยครับเอารถมาส่ง เป็นอันเสร็จภารกิจ โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เราดูเรื่องผล test ไปแล้วกับเล่นเกมให้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูสรุปในช่วงท้ายกันครับ มาถึงช่วงบทสรุปครับต้องบอกว่าเซตนี้มันเป็นเซตที่ ราคานะเอาเฉพาะบอร์ด การ์ดจอ ซี พี ยู บอร์ดก็เป็นตัว เก้าเก้าศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ เอ ยู ดี สาม นะครับของ Gigabyte ตัว ซี พี ยู จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แปดสามเจ็ดศูนย์ นะครับก็ มีการ์ดจออีกตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอส ไอ ตัว r9 สองเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาสามตัวนี้นะเอาเฉพาะสามตัวหลักนะครับกับเซตนี้ราคารวมๆกันมันจะอยู่ราวๆประมาณ สองเจ็ด ถึง สองแปด สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ก็ มันจะอยู่ในเซตแบบ กลางไปค่อนสูงแต่ไม่สูงที่สุดนะครับกลางไปค่อนข้างที่สูงจะอยู่ถ้าถ้านับศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะอยู่ที่ราวๆประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ ส่วนที่แพงที่สุดตัวนี้ครับจะเป็นในตัวของการ์ดจอเองเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของบอร์ดกับ ซี พี ยู ก็อยู่ราวๆประมาณ หมื่นห้าพัน up นะครับ หมื่นห้าพัน เกือบ หมื่นเจ็ดพัน อะไรอย่างงี้ฮะ ก็รู้สึกว่าลองเล่นนะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะทำงาน test benchmark เล่นเกม เริ่มจากส่วนของเล่นเกมก่อนนะครับเป็นชีวิตหลัก เล่นเกมอย่าง จี ที เอ เนี้ยที่ลองทดสอบดูนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเล่นได้นะเล่นได้แบบ เล่นได้เลยนะครับเล่นได้แบบเล่นได้เลยแหละแต่ว่ามันจะติดอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราเปิดสุดเปิดตัวคูณสุดและยิ่งจอตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ มัน รู้สึกว่า มันไม่ได้ลื่นไม่ได้ลื่นแบบโหแบบพริ้วนะฮะส่วนมากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนี่ยจะเหมาะกับเกมแนว เอฟ พี เอส มากกว่าแต่ถ้าเราอยากเล่นลื่นจริงๆพวกแนวนี้ก็เล่นได้นะพวกแนว Open World อย่างนี้เราจะรู้สึกว่าภาพมันลื่นมากนะครับแต่ว่าถ้าค่า frame rate มันไม่ได้สูงจริงอ่ะมันก็ดูยังไงก็ไม่ลื่นอยู่ดี ซึ่งตอนแรกที่เปิดเล่นให้ดูตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบ นะครับช่วงที่ทดสอบก่อนที่จะทำการถ่ายทำเนี่ยมันจะเจออยู่ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับตลอดเลย บอกได้เลยว่ามันเล่น ไม่ลื่นนะครับเล่นไม่สนุกนะครับเล่นได้แต่เล่นไม่สนุกนะครับต้องบอกก่อนถ้าใครพอใจที่จะเล่นแบบยี่สิบห้าเฟรมก็เล่นได้นะไม่ว่ากันนะครับแต่ภาพแบบสวยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นแล้วไม่ลื่นก็ ก็แล้วแต่คนไปนะครับถ้าอย่างส่วนตัวผม ผมจะปรับลดตัวคูณนะครับให้พอเล่นได้อย่างตัวนี้มันจะอยู่นี่ค้างอยู่ที่ห้าสิบเก้า frame rate นะครับบางทีก็ที่เล่นไปอย่างเมื่อกี้ มันมีทะลุ หกสิบ ให้เห็นบ้างนะครับ ถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้นะครับ frame rate มากขึ้นกว่านี้ก็ลดพวก texture ลงไปนะครับ ก็เล่นได้แล้วล่ะ ถือว่าเล่นได้สบายๆ และฝากไว้อีกนิดนึงสำหรับใครที่ซื้อการ์ดจอนะครับ อย่างตัวนี้ สี่จิก ถือว่าพอเพียงต่อการเล่นเกม เกมสมัยใหม่ ถ้าอยากแรง อยากเขาเรียกว่าอยากปรับสุดได้ การ์ดต้องแรงแล้ว แรมต้องเยอะด้วยนะครับ อย่าหวังว่าอย่างบางคนซื้อแรม สองจิกก็พอ การ์ดแรงแล้ว มันจะมีรุ่น สองจิกกับ สี่จิก ซื้อ สองจิกก็พอ เข้าอย่างเกม จี ที เอ เนี่ยจุกครับ ถ้าเปิดสุดทุกอย่าง อย่างเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้ว แรมมันขึ้นไป สาม สามจิกกว่านะครับ ก็ถือว่าเล่นแล้วมัน มันปรับสุดให้ไม่ได้นะครับ ก็เลือกซื้อตามการใช้งานตามความพอใจนะครับ ส่วนของการ์ดจอไป ต่อมาในเรื่องของการทำงานล่ะ เรื่องของการทำงานแน่นอนว่า ซี พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะ แต่สูงแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นเซตที่เกือบสูง กับส่วนของการตัดต่อนะครับ ที่ผมจะใช้กับในเรื่องของฟีเจอร์ OpenCL ของเขาที่ใช้กับ Adobe ซี ซี โอเคฮะ เรื่องของการ render ทุกอย่างง่ายนะครับ ติดอยู่ตรงที่ Export ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องถ้าถ้าอยากจะเอาไปทำงานจ๋าจริงๆนะ แล้วก็เล่นเกมด้วย ควรจะเปลี่ยนในเรื่องของ ซี พี ยู ที่สูงขึ้นกว่านี้นะฮะ ก็แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าพอเพียงนะ ถ้าคนเล่นเน้นเกมเป็นหลักนะครับ ซื้อมาเล่นเกม โอเคก็ผลรวมทุกอย่างทั้งเรื่อง benchmark นะครับ เพื่อนๆก็ได้ดูกันแล้ว มันเป็นเซตที่กลางระดับกลางนะครับ ก็คือบอกว่าใครซื้อมาใช้งานก็ได้นะครับ ราคาไม่ได้สูงมาก ไม่ได้สูงแบบหลัก สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ ก็เน้นตามการใช้งานนะครับ เซตแค่นี้เล่นเกมได้แล้ว ทำงานได้แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นชุดสุดคุ้มอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง AMD Thailand ด้วยนะครับ ที่ให้ Mainboard CPU การ์ดจอเรามาทดสอบในวันนี้นะครับ โอเค และนี่คือทั้งหมดนะครับของเซตนี้นะครับ เซตที่ตั้งอยู่ข้างหลังวันนี้ อีกนิดนึงครับ ขอขอบคุณ พี ซี Case นะครับ จาก Indie Laser นะครับ ตัวนี้ Indie Case ของเรานะครับ ที่ให้ทาง CompleteTV มาใช้เป็น Test Bed ในการทดสอบ และจอนะครับของทาง Acer ครับ ตัวนี้มีระบบฟีเจอร์ที่ชื่อว่า FreeSync ด้วยของทาง AMD ที่จะลดภาพฉีกขาดนะครับ ท่านเพื่อนนะครับต้องการรับชมข่าวสารทางด้าน ไอ ที นะครับ สามารถเข้าไปติดตามชมที่เว็บไซต์ของพวกเราได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น ครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน CompleteTV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ